เกิลเหรียญนิกเกิลยี่สิบบาทอันนี้ครบรอบแปดสิบปีอ๋ออันนี้เป็นเป็นเนี่ยค่ะเขาไปทำของของชำร่วยเห็นไหมคะ ครบรอบแปดสิบแปดปีคุณแม่นะคะพศ สองห้าสี่หก เขาเอามาเป็นของทำของชำร่วยน่ารักดีนะจริงๆไม่น่าเห็นด้วยเลยเนี่ยเอาไปทำของชำร่วยนี่เหมาะเลย เป็นเป็นเอ่อเหรียญของรัชกาลที่เก้า ด้วยความที่เหรียญยี่สิบบาทนะคะตอนนี้เขาไม่เป็นราคาไม่มีราคาค่ะ มีมูลค่าก็ยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญเพราะว่าเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกกันนะคะตอนนี้กรมเขาปล่อยออกมาแลกหน้าเหรียญเยอะมากเกือบจะทุกเทศกาลของงานกรมอะค่ะปีหนึ่งหลายที่หลายหลายครั้งมาก งานงานเอ่อสแตมงานประกวดพระงานประกวดเหรียญงาน ประมูลเหรียญอะไรแต่ของมันเอื้อของโน่นนี่นั่นงานกาชาดนะคะเยอะมากเขาจะทำเป็นแพ็กเกจเหรียญยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ สิบเหรียญให้แลกหน้าเหรียญเลยสิบเหรียญสองสองร้อยบาทซึ่งเป็นเหรียญเก่าๆที่ผลิตไว้ก่อนมานานมากแล้วตั้งแต่ปีเนี่ยค่ะสามกว่าเนี่ยค่ะสาม สามสามแปด เนี่ยพวกนี้เขาก็มี ชุดพวกนี้ค่ะเขาก็ทำแพ็กเกจให้แลก แลกในราคาสองร้อยบาทได้ได้ยี่ได้สิบเหรียญ ก็เท่ากับราคาหน้าเหรียญเพราะฉะนั้นคนที่เคยเก็บเหรียญนี้เอาไว้อะนะคะตอนนี้เอ่อ เขาก็ ก็ต้องเอาออกมาขายแหละ ขายไม่ได้เขาก็ต้องออกมาเทหน้าหน้าเหรียญเพราะเพราะกรมอะของกรมอะนะคะเป็นเหรียญที่ใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยเขาเอาให้แลก นะคะจึงเป็นอะไรที่ตอนนี้เหรียญที่ระลึกยี่สิบบาทคือล้นตลาด ไม่เป็นที่ ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ช่วงก่อนหน้าโน้นได้รับความนิยมนะคะอย่างน้อยนะคะเหรียญนึงเนี่ยต้องมียี่สิบห้าบาทอะการซื้อขายกันเหรียญที่ผลิตเยอะๆวาระที่จำนวนผลิตเป็นเป็นสิบสิบล้านเหรียญอะไรเงี้ยนะคะเขาต้องขายอย่างน้อยได้ยี่สิบห้าบาท ต่ำสุดเลยนะขั้นต่ำสุดเลยได้ยี่สิบห้าบาททุกวันนี้นะให้แลกหน้าเหรียญเขาก็ไม่แลกกันนะคะเพราะนั้นบางทีเอ่อแลกไว้เยอะๆนะคะแลกจากที่คนที่เขาเอาเหรียญมาขายใช่ไหมคะเขาก็จะมีเหรียญยี่สิบบาทติดมาป้านาก็รับแลกไว้ให้เอาให้นักสะสมหรือให้พรรคพวกกันแลกฟรีหน้าเหรียญเขาก็ไม่เอากันเขาก็จะหาเฉพาะวาระที่เขาต้องการเท่านั้นใช่ไหมคะวาระอื่นเอาไปเขาก็ไปเป็นภาระเขา ไม่เหมือนกับเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกอันนั้นใช้ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องแลกก็ได้นะคะไม่ต้องเอามาแลกไม่ได้ก็ได้ไม่ต้องไปแลกคืนก็ได้เพราะใช้ได้ปกติเลยเอาไปซื้อของได้ นะคะเหรียญสิบบาทสองสีเพราะเขาเขาเท่ากับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนปกติค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครอ่า เป็นที่มาของเหรียญเมื่อกี้ไหนล่ะ เสด็จนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ต้องพูดถึงเรื่องนี้เอานี้ก่อนเดี๋ยวก็ได้ไม่พูดถึงเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครเนี่ยค่ะ ห่วงเขาหัก รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญสิบบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสิบสามบาท ค่ะราคาได้เท่านี้เลยจริงๆค่ะ